ท่านทั้งหลาย และซึ่งในวันนี้นั้น ได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายบุญเติมเรานั้นเพิ่มขึ้น การที่เรามีอายุเพิ่มขึ้นกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็แสดงว่า
ท่านนายแพทย์ท่านนายแพทย์นเรศ ฉัตรพิมากล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีนะคะ
เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุในวันนี้ สืบเนื่องจากการประชุมสมัชชา สหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ประชุมได้มีมติเป็นร้อยละเก้าสิบแปด ติดบ้านจำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด สิบเอ็ด คน ร้อยละ หนึ่งจุดห้า
ประธานเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุอำเภอท่านรองนายกหอกาชาด ท่านหัวหน้าครับ คือจริงๆดูจากการรายงานของหมอนะครับ สถิติสังคมไทยนะครับ ถ้าท่านไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านจะเห็น ที่แข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไปนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะเป็น
ยิ้มครับยิ้มครับอียิ้ม
และลำดับต่อไปนะคะผู้สูงอายุอายุ
ยิ้มครับยิ้มครับ เดี๋ยว
แปดสิบหก ปีอำเภอเมืองพัง รับรางวัลขออนุญาตเอาแมสลงได้เพื่อให้เห็นความ แข็งแรงจริงๆค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ในวีลแชร์แต่ว่าเห็นใบหน้าท่านแล้วนะคะก็
ยิ้มครับยิ้มกล้องยิ้มกล้อง
ที่ช่วยกันประคับประคอง ให้ผู้สูงอายุเหล่านี้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัว
ตัดยางมาประยุกต์เป็นนวัตกรรมชุดนี้นั่นเอง และลำดับต่อไปนะคะผู้สูงอายุดีเด่น
ยิ้มครับยิ้ม
นะคะ ผู้หญิงเราก็แอบความภาคภูมิใจไว้ และต่อ เป็นหน้ากากอนามัยนะคะที่ต่อไปจะเป็นอำเภอท้ายเหมืองนะคะ ห้าชิ้นค่ะ ต่อไปอำเภอ เป็นอำเภอเกาะยาวนะคะ ของรพสตบ้านยางทรายสอง
เห็นใจมากนะครับที่ผมไปดูกับตัวเองเนี่ย คือนอนติดเตียงกว่านะครับในการซื้ออุปกรณ์ ได้แก่อะไรครับผ้าอ้อม ผ้าอ้อมสี่ร้อยเก้าสิบชุดนะครับเตียงสามไกลยี่สิบเก้าเตียง walker ช่วยเดินสิบเก้าคันถังออกซิเจนหนึ่งถัง ที่นอนผู้ป่วยสามหลังรถเข็นนั่งถ่ายสิบสองคันนะครับแล้วก็เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโครงการนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ก็เป็นการจัดทุกปี เป็นการร่วมงานระหว่าง สาธารณสุขจังหวัดพังงาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย